เอาละครับผมกลับสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาอยู่กับเกม Dragon Ball Legends กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้เกม Dragon Ball Legends นะครับก็มีอัปเดตใหม่นะฮะตู้ใหม่มาแล้วนะครับผมก่อนที่จะฉลองครบรอบ 4 ปีนะครับกับ Legends Limited Tag Android 17-18 นะครับผมก็คือสามารถสลับตัวได้แบบโกคูกับเบจิต้านั่นเองนะครับผมแล้วก็ยังมีตัว Extreme ที่สามารถสลับได้นะครับเป็น Tag Character เช่นเดียวกันนะครับผมตัวแรกของเกมนั่นคือโกฮังกับทรังนั่นเองนะครับผมซึ่งในเกม Dokkan เนี่ยก็เป็นถึงระดับ LR เลยนะแต่ว่าโกฮังตัวนี้จะเป็นซูเปอร์ไซย่าใช่ไหมตัวนี้ก็จะเป็นร่าง base นะครับแต่ก็เก๋ดีนะครับมี mechanic ในการที่จะทำการ tag เหมือนอย่างกับตัว Legends Limited ยังไงอย่างนั้นเลยนะครับแต่ก็เป็นตัวแค่ระดับ Extreme เท่านั้นเองนะครับผมซึ่งในตู้นี้ก็น่าสนใจทีเดียวนะครับสำหรับตัวผมเองนะเพราะว่าแน่นอนตัวใหม่ก็อยากได้อยู่แล้วนะครับโกฮังอัพดาวดีแน่นอนนะครับผมยังไงก็เป็นตัวที่เรียกได้ว่ายืนระยะได้ยาวมากที่สุดในเกมตัวหนึ่งนะครับเพราะมันมี cover chain ที่ดีนะครับตัดการ์ด2ใบนี้ดีมากๆนะครับแถมยังมีโอ้โหมีทุกอย่างอะ <laughs> ดีหมดนะฮะส่วนเจ้าตัวนี้ก็ตอนนี้ได้รับ Equip Platinum มาใหม่นะครับผมก็เลยเก่งมากๆเลยทีเดียวแล้วก็เป็นตัว Android ผมก็มีแค่7ดาวนะครับได้อัพดาวเพิ่มขึ้นก็จะดีมากๆเบต้าก็ดีนะครับสามาสุล้นแล้วนะครับเป็นแค่ตัวเดียวในตู้นะครับที่ผมไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่จอมันบู โรเซเอยมาก็โอเคนะครับเพราะว่าเอามาอัพดาวเพิ่มนะครับแต่ว่าซามาสุหน้าเน่าเนี่ยไม่เอาอยู่ตัวเดียวนะครับผมแล้วก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับมีตัว feature เท่านี้นะฮะโอเคมาไปแล้วนะครับมาลุยกันเลยดีกว่านะครับผมมี 13,500 Chrono Crystal นะครับผมก็เปิดไปนะจนกว่ามันจะได้นะครับความจริงผมก็อยากจะได้2ตัวนะครับแต่ในคลิปเนี่ย คือขอสักตัวก่อนก็จะดีนะครับผม คือเปิดในคลิปเนี่ย เหมือนจะไม่ได้มาหลายคลิปแล้วนะครับแต่เอาจริงๆเนี่ยคือผมก็ได้ครบทุกตัวอยู่ดีนะฮะคือไปเปิดหลังไมค์ได้อยู่ดีนะครับผมคือสะสมเอาแค่แบบเพชรฟรีเพชรจากอีเวนต์อะไรพวกนี้นะฮะ ไม่ได้แบบว่ากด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 รัวๆแล้วเปิดให้ได้เลยอะไรเงี้ยคือแบบเปิดครั้งละพันสองพันอะไรเงี้ยจนในที่สุดมันก็ได้นะ โอเคตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับผมก็น่าจะแต่ไอ้2ตัวก่อนหน้านี้อย่างบาดักกับจีเลนเนี่ยผมไม่ได้เปิดตัวที่2เลยนะ ตัวนี้น่าสนใจนะครับอาจจะเปิดหาตัวที่2ก็ได้นะครับแต่4ปีมันมารออยู่ตรงหน้าแล้วนะครับผมโอเคไม่น่ามีอะไรนะครับผมขอ skip เลยแล้วกันนะครับถ้าเกิดว่ามันดูเบลอมากๆนะ ก็5ตัวไปนะครับเบลอมากๆ700โอเคแล้วก็จะเข้า loop 3,200 3,300 Chrono Crystal ตอน1รอบนะฮะไม่รู้เท่าไหร่นะบวกเอา ท้องฟ้าสีแดงดูดีนะแต่ว่า pot เดียวนะ อาจจะรอก็ได้ดูซิมีอะไรไหม แพ้อีกกูข้ามเลยได้ไหม เหมือนโดนหลอกโอ้โหเดี๋ยว ข้ามไปทีเดียวได้ตัวโคตรเยอะเลยนะครับแต่ว่ายังโหได้ดิสโป้ใหม่ด้วยนะครับ ผมยังไม่มีนะครับมาจากตู้จีเลนนะครับผมเพิ่งจะตัวใหม่นะครับ Extreme โอ้แต่ล่อโอ้โหได้ <laughs> Sparking 4ตัวเลยโคตรงงนะครับมาจากไหนนะครับโอเคความพ่ายแพ้และ pot เดียวนะครับหลอกลวงเราได้เยอะแยะนะครับแต่ก็ยังไม่ได้ตัวใหม่อยู่ดีนะแต่ว่าไอ้พิโกโลเมื่อกี้ก็อยู่ในแบบกวนตัวที่มันจะออกมาด้วยเหมือนกันนะกวนตัวอยู่ติดตู้เฮ้ยเถาไปท้องฟ้าสีฟ้าโอเคว่ะ มีแววลุ้นนะครับดอกนี้ น่าสนใจหลบยังไงต่อยเตะแพ้แล้วไม่เป็นไร เมื่อกี้ก็แพ้นะครับแต่เป็นสีทองนะครับ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แพ้อีก แพ้ไปเลยแล้ววิสใหม่นะเป็นเบจิต้าโอเค ดูสักหน่อยแล้วกัน นะครับ รอบต่อไปค่อย skip เป็นใครมานะครับ เป็น LF หรือเปล่านะครับ หรือว่าจะเป็น ตัวอะไรกากๆข้างตู้ธรรมดานะครับผม โอ้ Extreme ล้วนๆหน้าตัวสุดท้ายเลยเปล่าเอ้ย เท่าไหร่ตัวเท่าไหร่ละโอ้โหปัก เล่นเอ้ยมาแล้วมาแล้ว17โอ้โหโดนเดี๋ยวนี้มันแบบไม่คน skip ให้นะมันทุกตัวนะฮะปกติมันจะมี skip ขึ้นไง แบบถ้าเป็นตัวซ้ำนะแต่นี้ตัวซ้ำก็ไม่ขึ้น skip เหมือนกันนะครับจะได้ไม่รู้ก่อนนะครับโอ้ได้ Legend Limited มาแล้วนะครับตัวแรกนะครับผมใน loop แรก 1,200 up ไปเลยอีก2ดาวถือว่าโอเคนะฮะ ส่วนปังก็ชาติไหนก็ไม่รู้นะผมไม่ได้เริ่มเล่นตอนเกมเปิดนะครับ <laughs> เกมตัวพวกเริ่มต้นเกมเนี่ยก็เลยจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ มาแล้วครับ LF ตัวแรกโลเซอย่างดีที่ไม่ได้ฟามัสแต่หน้าเน่า รักตู้เหลือเกิน แต่เพราะไอ้ตู้ 1,200 นี่แหละเดี๋ยวมันจะเต็มอย่างง่ายดายนะครับสำหรับผมนะ นี่โลเซก็ไปอีก2ดาวแล้วอะคิดดูดิ มาอย่างไว ยังไงครับ5 pot สีแดง เฮ้ยชนะว่ะ มีความน่าลุ้นขึ้นมาหน่อยนะรอบนี้ แต่ไม่น่าจะเป็น Legend Limited แล้วหรือเปล่านะครับดูจากทรงความแบบแห้งแล้งนะครับมันดูแห้งแล้งนะเปิดแต่ละครั้งเนี่ย ไม่ค่อยจะมีอะไรมากนะ โลเซ ครั้งโอ้โหพวกนี้มัน ตัวติด ข้างตู้ทั้งนั้นเลยนะแบบ0. เท่าไหร่เปอร์เซ็นต์ 0.2% นะฮะ โอเค ยังไม่ได้นะครับ หมดไปแล้ว 3,000 กว่านะครับ1รอบ รอบนี้เราฟรีโอ้โห pot เดียวผมข้ามเลยได้ไหมเอามาเลย อุ้ยได้โกเทง แล้วก็ได้คูแบล็กนะครับตามคาด ทำอะไรเนี่ย เจ้าลูกหมา ลงมายอมแพ้นะครับเฮ้ยโกคูบลูใน multi นี้หรือว่า ไม่แน่นะครับไม่แน่505ตัวมา2ตัวเลยนะ2 SP เลยนะ ดวงมันจะมาเนาะมา เดี๋ยวนะมีอะไรไหม ไม่มีนะครับ มีแพ้ไหมไม่มีครับชนะโอเคนั้นข้ามไปเลยแล้วกันนะ มาครับ2ตัวตัวที่1ปาดตัวที่2ไป โอ้ยถึงอย่างว่านะครับผมเกมนี้นะ เกลือเหลือเกินนะครับผมแล้วมอลเลเจนนะ แต่ไม่เป็นไรครับ มีความหวังอยู่นะท้องฟ้าสีฟ้าแล้วยังเป็นดราก้อนบอลแตกอีกด้วยนะผมโอ้โห มีแววสุดๆไม่มี บาดักนะฮะโผล่มานึกว่าจะมีนะครับเป็นโบลี่แทนไหมไม่นะครับ เป็นอะไรเอ่ยชนะธรรมดานะครับผมโอ้โห ชนะธรรมดานี่ดูธรรมดานะ ออกมาเป็น ตามสูตรนะครับ แอนิเมชันอลังการขนาดไหนนะครับคุณก็เฮ้ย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 โอ้โหบ่นเยอะบ่นเยอะ let's go ตัวที่หนึ่งมาแล้วนะผมโอ้บ่นเยอะนะครับ บ่นเยอะนะครับแอนิเมชันอลังการขนาดไหนก็ส่งมาแต่ตัวกระจอกกระจอกที่ไหนได้นะครับส่ง LF มาแล้วนะครับโอเคนะครับผมมาแล้วนะเปิดไฟเรียบร้อยนะครับสำหรับ Android 17 18 นะครับผม3 ดาวนะครับแต่ว่าเป้าหมายของเราจริงๆก็น่าจะได้ตัวหนึ่งนะครับจะได้เปิด C Ability 3 นะครับผม Future นะครับแล้วก็ tag Android ด้วยนะครับน่าจะได้เพิ่มอีก ability หนึ่งนะโอเคมาแล้ว1ตัวนะครับผมเดี๋ยวดูที่ว่าที่เหลือเนี่ย จะได้1ตัวหรือเปล่านะฮะจริงๆผมอยากได้2ตัวอยู่แล้วนะครับเฮ้ย มาซ้ำซ้อนเลยติดกันไม่แน่นะครับดวงอาจจะดี แต่รอบนี้ดีนะครับหลังจากบ่นไปนะครับเอ้ยไปชมมันอีกไม่ได้นะครับชมมันเลยมันรู้นะครับ เกมกากๆนะ <laughs> เกมเกลือๆแบบนี้ ไม่คิดจะให้อะไรดีๆกับตูบ้างเหรอแพ้ไหมชนะนะครับโอเคไปเลย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย let's go ว้า เกมกากๆแบบนี้ เกมกากๆแบบนี้นะครับผมบอกแล้วนะครับเกมกากๆ เกมกากๆแบบนี้นะครับ โอ้โหแล้วมาแบบนี้ก่อน Anniversary คือโคตรดีนะครับผมคือดวงช่วงก่อน Anniversary ผมจะดีเว้ยแล้วมันจะยาวไปจนแบบหลังช่วง Anniversary เลยอ่ะ คือแบบมาจัดๆครับดวงมาจัดๆโอ้โหไม่น่าเชื่อครับ Let's go 6 ดาว ปาดมาแล้วนะครับผมโอ้โหเดี๋ยวอัพเป็น7ดาวเลยดีกว่านะครับ4 power น่าจะเหมาะกับเจ้าตัวนี้อยู่นะมาเหลืออีก2รอบนะครับผมมาดูซิเฮ้ยรอบนี้อาจจะมีอีกตัวนึงหรือเปล่านะครับเรายังเหลืออีกตั้ง2รอบไม่น่าเชื่อนะทุกคน โอ้โห มาครับ นี่นะฮะ มาอีกตัวนึง <laughs> ฮาเลยนะเกมกากเกมกากเกลือเหลือเกินเกมเนี้ย เปิดมาไม่ค่อยให้แล้ว <laughs> โอ้มาตัวแบบนี้มาได้2ตัวโคตรฟินอ่ะ อุ้ยเสียวเสียว18 17มา17มาแต่18ไม่มานะครับโอ้ยมาแต่17อีกแล้วเฮ้ย ชะง้อยชะง้อยแบบนี้แล้วก็ legend limit 17มารัวๆนะครับแต่ไม่ได้พา18มาด้วย18มายัง ยังไม่มาไม่ Sparking โคตรเยอะนะครับโกฮงโกฮังอะไรมากันทั้ง ตระกูลนะครับเล่นมาทั้งซากะเลยทีเดียวมาอีกตัวหนึ่งนะครับผม กากล้วนๆกากออนะครับ โอ้ใช้ได้อยู่มีแค่ตัวเดียวนะคือตัวที่ห่วยที่สุดด้วยนะผมนั่นก็คือ17ตัวเก่านั่นเองนะครับผมสามารถอัพที power ได้อีกหนึ่งรอบฟรีนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะผมพอใจแล้วนะผมอยากได้2ตัวคือยังไงผมก็จะเปิดจนหมดขอแค่2ตัวพอละเพราะเดี๋ยว anniversary มาแล้วนะครับเราก็ไม่ได้เป็นผู้เล่น intensive player ขนาดนั้นอู้ มานะครับเดี๋ยวเราไปรีวิวสบายๆนะไปตบ rank อ่อนๆนะ <laughs> โชว์ความสามารถของตัว tag ใน rank อ่อนๆดูนะผมนะ มาครับ แพ้ไปนะครับ แต่ว่ามีอะไรไหม ไม่มีนะครับมีวิสไหมไม่มานะผมถ้าวิสอวกาศนี่คือโคตรโคตรแปลกนะครับ แต่รอบนี้นี่คือจะเป็นท้องฟ้าครับ อวกาศที่เอ้ยเอ้ยจะบอกไม่มีเลยเลยเหรอกากากเกลือ กากาเกลือยังด้วย ดิสโปรัวๆ โอเคนะน่าจะจบประมาณนี้นะครับสำหรับรอบนี้นะ ดวงโคตรดีนะ เตรียมไปซัด PVP ต่อนะผม ไม่มีแล้วนะหมดละ โอเคนะครับผม ไม่ได้ EX โกฮังกับทรังแต่ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยว ผมไป train ต่อนะเฮ้ยแต่มันเปิดอีกรอบนึงนะครับแล้วมันจะได้10เหรียญนะผมเปิดไปเลยแล้วกันนะผมก็ถ้าได้10เหรียญผมก็เอาตั๋วการันตีมาเปิดได้นะผมคิดว่าผมคงไม่ถลายต่อแล้วกับตู้นี้นะครับเปิดไปเลยแล้วกันนะครับตัวแรกเฟกไหม ไม่มีอะไรมาเลยนะผมโอเคนะถ้าจะมีไอ เด็กน้อย2ตัวนั้นก็ดีนะครับไปแลกไหมครับไปแลกไหมเพราะว่าผมน่าจะเปิดไม่ถึง 20,000 กว่าอยู่แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตรงล่างๆไอ้พวก C Power LF ผมคงไม่ได้แลกนะครับผมคงปิดตู้ประมาณนี้ไปเลยแล้วกันนะครับตั้งแต่วันแรกที่ตู้มาตั้งแต่10นาทีแรกที่ตู้มานะครับ <laughs> ปิดแม่งไปเลยแล้วกันนะง่ายๆอย่างนี้เลยมา ตั๋วครับส่งท้าย มี 5% นะครับที่จะได้Sparking นะครับแต่ว่า เป็นตัวใหม่นะครับแต่ว่าไอตัว Extreme เนี่ยมันกี่เปอร์เซ็นต์นะครับโอ้โหจะหาเจอไหมเนี่ยมีไหมมี Extreme ใหม่ไหม มีแต่ Sparking ใหม่เหรอเฮ้ยมีตัวใหม่ด้วยดินี่ไง C Power List
2,000 years later.
เอ หาไม่เจอนะครับ คือมัน sparking การันตีนะครับผม แล้วมันไอ้ตู้เนี้ยมันจะมีสองหน่อนี้ได้ยังไงเนี่ยผมก็ ไม่น่าไปนั่งหาแล้วมัน extreme เนี่ยมัน sparking การันตีนะครับคือเปิดยังไงก็ไม่มีทางได้ไอ้สองหน่อข้างหลังนี้ แล้วมึงเอามาใส่หน้า banner ทำไมวะเนี่ยมันหลอกลวงผู้บริโภคกันชัดนะครับโอเคไม่เป็นไรช่างมันนะฮะ5%ตัวใหม่นะครับ แม่งหลอกลวงผู้บริโภคเวรเลย มาครับยังไงมันก็ไปอยู่แล้วล่ะมา Legend Limited โอ้โห ยังว่านะครับตัวพวกหานี่ผมไม่เคยมายุ่งเท่าไหร่นะครับกิติศัพท์มันขึ้นชื่อนะครับเปิด100ได้1ใบอะไรอย่างงี้นะครับเฮ้ยแต่ท้องฟ้าสีฟ้าว่ะ ไปต้ามานะครับข้ามเลย let's go Legends มึงเอาอะไรมาครับเนี่ยแทนดอย15พางนะครับโอเคอัพดาวด้วยนะโอเคนะผมและนี่ก็คือตู้ Android 17 18 นะครับถือว่า ผลประกอบการคงไม่ต้องพูดนะครับเพราะว่าสบายใจและพอใจเป็นอย่างมากนะครับตอนนี้นะฮะเหลือแค่โกฮังกับทรัง ที่ยังไม่ได้นะครับเป็น Extreme แต่ว่าก็ช่างมันแล้วครับแล้วก็เหลือประมาณนี้ที่ขาดนะตัวที่แหมน่าเสียดายสุดคือเจ้าตัวนี้นะผมอยากได้มากๆนะครับโอเคนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีกับการเปิดตู้ 17 18 นะครับแต่ว่า save เพชรไว้หน่อยก็ดีนะเพราะว่า Anniversary ฉลองครบรอบ 4 ปีเนี่ยใกล้เข้ามาแล้วนะครับจะเลยประมาณสักเดือนหนึ่งได้มั้งนะฮะซึ่งน่าจะมีของดีจัดๆอยู่นะทุกปีเนี่ยมันใช้คือปีชนปีอ่ะปีชน 2 ปีด้วยซ้ำนะเผลอๆนะเพราะฉะนั้นยังไง save ไว้ Anniversary ดีกว่านะครับตัวพวกนี้เนี่ยบางทีก็เก่งบางทีก็ไม่เก่งเหมือนจะเก่งแต่ก็ไม่เก่งอะไรเงี้ยมาคั่นเวลาแป๊บๆก็ตกยุคนะฮะมีหลายตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปทุ่มเทมันมากแล้วกันนะครับผมแม้จะเป็น tag character ตามทีเอาละครับผมยังไงก็ทุกคนโชคดีแล้วกันนะฮะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ